สวัสดีครับ อยู่กันใน ProjectBloodStrike นะครับผมหลังจากอัปเดตมาแล้วมีอะไรน่าสนใจบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ ที่ผมสนใจมากๆ อยากได้มากๆ แล้วก็ อยากได้สปอนเซอร์มาสนับสนุนด้วยนะครับ ใครสนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้ผมสนับสนุนมาได้เลยนะครับ นี่ อยากได้สิ่งนี้ครับผม skin เอ เค โคตรอย่างสวยดูดิ อ๋อแล้วมันมี skin อื่นๆด้วย แต่ว่ามันมันไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ว่า เอ เค อันนี้คือโคตรอย่างสวย และสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ โดยที่ถ้าเราเปิดมาแล้วเราได้ skin เลย เราก็จะได้เป็นแบบนี้ นะครับผม แล้วก็ยิงก็คือปกตินะครับ แต่ถ้าเรามีตัวอัปเกรดนะครับ ซึ่งก็เป็นอันเนี้ยไอ้แท่งๆนะครับ อัปเกรดโทเค็นนะครับ เราอัปเกรดไปแล้วนะครับเวลาสังหารก็จะขึ้นประกาศสังหารแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ปลายปลายปืน นี่ครับปลายปืนจะเป็นแสงสีม่วงๆแบบนี้เนาะ กระสุน taser ครับ ยิงเป็นแสง พร้อมด้วยเอฟเฟกต์โจมตีในอันสุดท้ายที่อัปเกรดแบบเต็มนะครับ ซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันอาจจะทำให้เรามองยาก ไหม อืม เนาะ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็น skin ทั่วไปนะครับ แต่ส่วนตัวเลยผมอยากได้ เอ เค มากเพราะอะไรรู้ไหม เพราะ ถ้าเราเปิดได้ตัวนี้มานะครับ แล้วเรามาใส่ skin ทอง ดูดิ โคตรอย่างสวยอะ skin สีไหนก็ได้ครับ สีม่วงก็ดูดุดันครับ สีเงินก็ดู น่าหลงไหล สีเทาก็ดูแบบทะมึนทะมึนนี่ครับ ใส่กับสีไหนก็สวยครับ skin นี้ จริงๆ ดูดิ เนี่ยมันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยนะ ดูดิ สีนี้สวยป่ะ อุ้ยนี่สวยครับ อันนี้สวย เนี่ย ผมโคตรอยากได้ แต่ไม่มีตังค์ <laughs> หาสปอนเซอร์ก่อนหาคนเปย์เนาะ อันนี้คืออย่างแรกนะครับ แล้วก็ เอ เค เนี่ยจะเพิ่ม damage headshot มาด้วยเนาะ ส่วน SCAR จะโดนลด damage headshot นะครับ ส่วนอาวุธระยะประชิด โดน nerf แล้ว แต่แม่งก็ยังแรงอยู่นะครับ ล่าสุดผมไปเล่นมาเกาะทองโดนสามทีก็ยังขี้แตกอยู่นะครับผม ก็อยากให้ลดลงไปอีกนะ ลดลงไปอีกเถอะนะครับ เออ ทุกวันนี้จะไม่มีคนเล่นแล้วนะครับ จะไม่มีคนเล่นเกมนี้แล้ว แล้วก็จะไม่มีคนเล่นปืนแล้วครับ มันจะแทบจะเป็นชาวบ้านบางระจันแล้ว แทบจะเอามีดไล่ฟันกันอย่างเดียวแล้วนะครับ ใน map ตัวนี้ อ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับ อ่า ในเรื่องของ แผนที่โหมด สี่ วี สี่ นะครับ ก็จะมี map มาใหม่เนาะ เป็นคราบสมุทรพายุนะครับ แต่ยังไม่ได้อยู่ในโหมด rank เนาะ ถ้าในโหมด rank ก็ โอ้ มีเหมือนกันนี่ อ๋อ มี มีมาแล้ว มีมาแล้ว ประมาณนี้แล้วก็มาในเรื่องของฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ ที่เห็นชัดๆผมได้ยินมาว่าสไปก็มีการ เพิ่มอะไรมาสักอย่างนะครับ แต่ผมไม่ชัวร์แต่ที่เห็นได้ชัดเลยนะจากที่ผมเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็ทุกคนใน clan ในทีมนะครับก็นี่เลยครับโนวาครับผมตัวนี้ผมบอกได้เลยว่า patch นี้โนวา meta ครับ เพราะว่า ตอนนี้ โนวาสามารถดมแก๊สตัวเองได้แล้วเพื่อนร่วมทีมก็สามารถดมได้ด้วยนะครับไม่โดน damage แล้วนะที่เป็นของตัวเองเนาะ แล้วก็นี่ครับผม สามารถขว้างระเบิดพิษที่จะระเบิดเมื่อกระแทกและปล่อยแก๊สพิษออกมา โนวาสามารถดูดซับแก๊สพิษเพื่อเพิ่มความสามารถในการ ต่อสู้ของเธอได้หมายความว่าตอนเนี้ย เราสามารถดมแก๊สตัวเองได้แล้วก็สามารถสูดเอาแก๊สเข้ามาไว้ในร่างกายนะครับแล้วก็สามารถยิง กระสุนออกไปพร้อมกับแก๊สพิษได้ประมาณนั้นนะครับคือถ้าศัตรู ที่โดนเรายิงมันตายเนี่ย มันจะแตกแล้วแก๊สเราจะกระจายออกไปบริเวณนั้นด้วยซึ่ง แม่งผมว่ามัน โอ พี มากๆเลยนะใน patch นี้นะครับแต่ส่วนตัวผมก็ยังเล่นแฮงอยู่แหละแต่เดี๋ยววันนี้ อาจจะมาลองเล่นโนวากันดูสักตา ขอไม่ลงแรงแล้วกัน <laughs> ขอไม่ลงแรงแล้วกัน กลยุทธ์จับคู่ทีมเดียวไป ไปครับผม ขอเล่นโนวาหน่อยโนวาผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ โนวานี่จริงๆแล้วเป็นฮีโร่ตัวหลักที่ผมเล่นตั้งแต่เกมเปิดเลยนะแล้วก็มาเล่นเป็นสไปซ์แล้วก็ตอนนี้ก็เล่นเป็นแฮงค์นะครับ เดี๋ยวลองกลับมาเล่นโนวาดูสักหน่อย เกือบว่ารอดนะกู เกือบตุย ไอ้เหี้ย โคตร โอ พี ลีก่อนลีก่อน เล่นในห้องในมุมอับบอกเลยครับสุดจริงๆครับตัวนี้เพราะว่ามัน ได้ว่าอะไรนะมันดมแก๊สตัวเองได้แล้วไงมันก็ขี้โกงแล้วทีเนี้ย โอ้ยเข้าไปทำไมเพื่อนอย่าเข้าไป โอ้ตายแล้วไปกันทำไม โอ้ไม่น่าวิ่งเข้าไปเลย คิดว่าเพื่อนจะคอยซับให้ไง ที่ประมาทเนี่ยเพราะว่าคิดว่าเพื่อนจะซับให้ ไม่ได้แล้ว อุ้ย อือหือเกือบตุยกู ไม่ได้การแล้ววะ ต้องรีบไปด้วยดิ อู้ sniper เลยเธอจ๋า เพื่อนเฮล โอ้ my god กูตุยกูตุย เฮ้ย thank you เพื่อน มันยิงกันตรงไหนวะ ลีเลยกูลีเลย โอ้ ยิงมาจากแห่งหนตำบลไหน ตายเลย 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 ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเลย ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย เอ้า เอ้า โอ้ยกูไม่น่ามาเลย แล้วเพื่อนแม่งไม่ค่อยชุบด้วย ไม่น่ามาเลยว่ะ โอ้ ก็จะไปช่วยมันซะหน่อย โอ้ได้แค่ที่สามเอง เฮ้ยไม่น่าเลยเราจะวิ่งไปช่วยเพื่อนนั่นแหละ นี้รีเจนเลยเหรอ แอดไปหน่อย <laughs> คนเก่งๆ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับโนวาเนาะตัว meta ใน patch นี้นะครับ แล้วก็ปืน meta ด้วยเนาะก็ ถือว่าโหดเอาเรื่องนะครับ ในพื้นที่แคบเนาะในบ้านในห้องอะไรอย่างนี้ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบเลย นะครับใครชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับส่วนอย่าลืมนะครับใคร ร้านค้าร้านเติมเกมร้านไหนอยากจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุน skin เอ เค ให้ผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ <laughs>